โอ้ใหญ่กว่าเก่าอยู่ เอาตัวพุ่นก็เอาอีกได้ดอก ครับดีครับเดี๋ยวมื้อนี้ออกปฏิบัติการปลากดนะครับลองใส่เบ็ดปลากดเบิ่งนะครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันมื้อแลงนะครับสิมีบ่ ใส่แล้วก็สิยามพร้อมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวกำลังเริ่มครับตอนนี้ก็เวลา 5 โมงพอดีครับ ใส่แล้วจะประมาณจักโมงมื้อนี้เบ็ดประมาณ70-80นี่แหละครับนี่ เหยื่อปลาเข็งน้อยครับ เด่นดีอยู่เดี๋ยวรอมันสิเป็นจังได ไป มืดแล้วมืดแล้ว ตัวแรกแหกมานะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง แนมไปคือสียุบๆแล้ว โอ้ครับ ตัวแรกแหกมาน มาแล้วบัดนี้ ตอดตอดตอด เอามาเบิ่งแต้มสองครับนี่ตอนนี้ไข่กว่าเก่าอยู่ เปิดสูใหญ่อยู่ครับนี่ โอ้ โอ้หางแดง ปลาสูตรครับตัวนี้เอา คุณนะคุณนะ โอ้จะเป็นปลาสูตรนี่พ่อ ซุ่มซิบเห็นไหม เอา ใส่สวยงามเติบ สองแต้มครับสองแต้ม ยามเที่ยวแรกนี่ครับเนี่ย แต้มสามครับ คือเก่าก็สู้เก่าไอ้ยอ โอ้ใหญ่กว่าเก่าอยู่ เอาตัวพุ่นก็เอาอีก อึบอึบอึบ อันแบบนี้แล้วดิ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ตัวปลาดูดพอดี ตัวงามเลย เอาละครับหลังนี้คือจะเป็นปลากดครับเห็นตาแดงๆอยู่ กดรุ่นเก่า คือมีแต่รุ่นนี้เนาะปลากด หลังนี้ตัวมันหลุดบ่หันไหมมันมากินอีกบ่ มากินจนได้ปะ ปาด ของ มีอีกแล้วครับสีต่อกันเลยวะ
เลี่ยมสองครับเลี่ยมสอง
โอ้ เยี่ยมสองโอ้ตัวนี้สวยกว่าหมู่ ไป มาอีกแน่ ปาดพี่น้องเขาท่าแล้วครับเด็กๆมาบัดนี้ อึ๊บ นี่อ่ะ สุดยอดสุดยอด โอ้หาแล้วบ่หาแต้มแล้วเด้อ
โอ้ฟังเสียงครับ
ใส่สวยๆ โตงามๆ
เห็นว่าสิถ่ายได้ก็กดกล้องบ่ถือเอาขึ้นกล้อง
องศาบ่ได้บ่
มันอยู่ในตรงนี้
หลุดอีกแล้ววะหลัง หลุดสองเทื่อแล้วนะ
ลาเผา วัด ไปอีกแล้ว
น่าจะแม่นอยู่นะ ไปเลยไปเลยตรงนี้ยังอยู่ โอ้เห็นดินทางหน้าแม่นแล้ววะ มันมักหญ้าๆจังซี่บ่ มักหญ้าๆบ่
มาเปลี่ยนกัน
ใส่ก็สวยงามเติบอยู่ บ่ขี้ร้ายปานใดดอก นี่ จะโอ้ พอดีเลย
โอ้พอมันหลุด